คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะฮะ โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนๆถือว่ามีอีเวนท์ที่น่าสนใจนะครับที่ทางฝั่งฮ่องกงรวมถึงข้อมูล On Chain ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ข้อมูลล่าสุดจากทาง Pantera นะครับออกมา predict ว่า Bitcoin จะถึงราวๆห้าล้านบาทเพื่อนๆนะถือว่าซูดอยู่พอสมควรนะฮะรวมถึงในเรื่องของ Indicator ในขณะนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ต่ำเตี้ยและดินต่ำกว่าในยุค เอฟ ที เอ็กซ์ Collapse เสียอีกนะเพื่อนๆนะถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่น่าจับตามองหรือไม่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้จะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับผมยังไงก่อนที่จะไปดูการฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันในช่วงเช้าวันนี้กันด้วยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Pantera Prediction กันก่อนเลยนะครับอีกหนึ่งกองยักษ์ใหญ่ในด้านของคริปโตนะเจ้าดังนะครับ Pantera นะครับได้ออกมา Prediction สำหรับ Bitcoin นะครับว่าในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆ Bitcoin จะถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ราวๆสัก ห้า ล้านบาทนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าซูดอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งสาเหตุสำคัญสาเหตุหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Bitcoin Halving นั่นเองนะครับนะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะเพื่อนๆอีก สองร้อยสามสิบสาม วันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเกิดการ halving นะครับหรือว่าประมาณสักปีหน้าเดือนเมษาวันที่ สิบหก นะเพื่อนๆนะยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่า Bitcoin Halving จะ ไปถึงเท่าไหร่นะครับหรือว่าวันที่ Bitcoin Halving เนี่ยราคา Bitcoin จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Pantera นะครับเขา prediction เอาไว้ว่าในช่วงที่เกิดการ halving นะครับ Bitcoin จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นมาจากหลุมเนี่ยที่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยประมาณสัก สองจุดสาม เท่านะครับเพื่อนๆนะและจะพุ่งอีก สี่จุดสอง เท่า ในหลังจากที่เกิดการ halving ในเดือนเมษายนปีหน้านั่นเองนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆมองกันยังไงคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับนะสำหรับข้อมูลของทาง Pantera นะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับก็คือ Hodl Wave นั่นเองนะครับถ้าเราดูนะในณขณะนี้นะครับคนที่ถือ Bitcoin ราวๆหนึ่งปีถึงสองปี สองปีถึงสามปีเนี่ยค่อนข้างกระเตื้องขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดตามที่ผมเอาเมาส์ชี้ๆอยู่ในณขณะนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่า คนที่ถือ Bitcoin หรือว่าคนที่เข้าใจ Bitcoin หรือว่าคนที่รัก Bitcoin ก็ถือกันอยู่ซะเยอะแล้วในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าราคาลงไปเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยจะขายอะไรสักเท่าไหร่แล้วในตอนนี้หรือว่าคนที่อยู่ในณขณะนี้หรือว่าคนที่ดูอยู่ในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มักที่จะถือหรือว่ามักที่จะโฮบิตคอยน์แล้วนั่นแหละนะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ารายย่อยต่างๆหรือว่ามือใหม่ต่างๆ กระโดดโหยงออกจากตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะก็ยังไง ถ้าบิตคอยน์มันกลับขึ้นมาเราก็อาจจะต้องไปเทขายใส่ คนอื่นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะหรือว่าคนที่กลับเข้ามาในตลาดตอนช่วงที่แบบเฮ้ยมีข่าว Bitcoin all time high อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะยังไงก็ ซื้อถูกขายแพงหรือว่าไปรอขายในช่วง bull run หรือว่าในช่วงที่รายย่อยต่างๆ หรือว่าในช่วงที่กระแส mainstream พูดถึง Bitcoin นะครับในช่วงนั้นอาจจะพิจารณาในการเทขายก็ได้นะเพื่อนๆนะแต่ณขณะนี้อย่างที่บอกนะฮะคนที่ถือ Bitcoin หนึ่ง ปีถึง สาม ปีเนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในณขณะนี้นะครับรวมถึงนะครับถ้าอนาคตนะถ้าเราเห็นนะครับคนที่ถือ Bitcoin หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มที่จะมีอัตราส่วนที่ลดน้อยลงถ้าเราดูนะปกติแล้วเวลาที่ Bitcoin มัน pump ขึ้นมา peak มากๆเนี่ย คนที่ถือ Bitcoin หนึ่ง ปีขึ้นไปจะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด หรือว่าสวนกระแส หลักอย่างเห็นได้ชัดนะครับในวันที่ Bitcoin pump to the moon นะเพื่อนๆนะยังไงถ้าเราเห็นตัวชาร์ตนี้มันเริ่มลงมาเนี่ยอาจจะพิจารณาในการเทขายก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าใครติดตาม Crypto Dog ยังไงผมก็จะเอาข้อมูลมาอัปเดตให้เสมอๆอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะจะได้ไม่ตกข่าวแล้วก็จะได้ทันข้อมูล on-chain กันนั่นเองนะครับนะแต่ในขณะนี้ยังไม่ใช่นะครับเพื่อนๆในขณะนี้ค่อยๆกระเตื้องขึ้นหรือว่าคนที่ถือ Bitcoin หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้แจ้งเตือนกันเอาไว้เฉยๆนะว่าถ้าอนาคตคนที่ถือ Bitcoin เยอะๆนานๆเนี่ยลดน้อยลงเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยละกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับเพื่อนๆจากทางฝั่งฮ่องกง นะครับก็คือทาง HashKey เพื่อนๆอีกหนึ่ง Exchange คิดว่าน่าจะเจ้าดังนะเพราะว่าเป็น Exchange แรกที่จะเปิดตัวนะครับเพื่อนๆหรือว่าเริ่ม operate ในอีก สอง วันเท่านั้นนะครับถือว่าเป็น Exchange แรกเลยที่ได้รับ license ที่ทางฮ่องกงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าฮ่องกงถ้าใครติดตามข่าวสารจะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าในช่วงกลางปีเนี่ยเขา open มากๆกับโลกคริปโตเนาะพยายามที่จะดึงบริษัทคริปโตเนี่ยให้ไปอยู่ที่ทางฮ่องกงนะครับซึ่งในขณะนี้จะมี Exchange เจ้าแรกแล้วเพื่อนๆนะที่จะเปิดทำการนะครับก็คือทาง HashKey นั่นเองนะครับนะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอีก สอง วันที่ทาง HashKey จะเปิดตัวเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีนักลงทุนสายเลือดแดนมังกรหรือว่าแดนจีน เข้ามา พัมตลาดหรือเปล่าอันนี้คงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเม็ดเงินจากทางฝั่งฮ่องกงจะหนา เอามาพัมตลาดคริปโตได้หรือเปล่านะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะฮ่องกงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนที่ค่อนข้างเน้นในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะครับในแวดวงของ traditional finance เนาะโลก forex โลกของ commodity น้ำมงน้ำมันหรือว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยที่ฮ่องกงก็ถือว่ามีความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าคริปโตจะได้รับความนิยมที่ทางฮ่องกงก็คงจะไม่ได้แปลกใจอะไรเพื่อนๆนะโดยเฉพาะทางฝั่งจีนนะครับถ้าเราดู exchange ดังๆของทางคริปโตเนี่ยโอ้โหดูหน้าเจ้าของนี่คืออาตี๋อาหมวยทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนะก็ถือว่าเราลุ้นกันนะฮะว่าทางฝั่งเอเชียจะพัมตลาดคริปโตในอีก สอง วันนี้ได้หรือไม่นะเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับผมสำหรับ Exchange HashKey ที่กำลังจะมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะรอลุ้นกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Bitcoin Velocity กันบ้างนะครับหรือว่าการ transfer หรือว่าการเทขาย Bitcoin หรือว่าการเปลี่ยนมือ Bitcoin on chain ในขณะนี้นะครับจะสังเกตว่า มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบสุดๆเพื่อนๆหรือว่าพูดนี่อีกแง่มุมหนึ่งก็คือ Bitcoin ไม่ได้มีการโอนอะไรไปสักเท่าไหร่แล้วในตอนนี้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนที่ถือ Bitcoin ก็ไม่ขายแล้ว คนที่ไม่ได้ซื้อ Bitcoin ก็ไม่ซื้อแล้วประมาณว่าประมาณแบบนั้นเนาะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าไม่ค่อยมีการทำธุรกรรมกันสักเท่าไหร่แล้วในการ transfer Bitcoin ในณขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าต่ำมากๆนะครับเพื่อนๆนะต่ำถ้าเราจะดูว่าต่ำขนาดนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ เลยนะเพื่อนๆนะซึ่งในขณะนั้นตอนช่วงที่ต่ำมากๆเนี่ยหลังจากนั้นก็เกิดความพัมขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะก็ต้องรอดูว่าไอ้รอบนี้ที่มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดนี้จะพัมหรือว่าความผันผวนกำลังจะมาหลังจากนี้หรือไม่นะครับนะนี่เป็นข้อมูลที่มาจากทาง CryptoQuant ก็ต้องขอบคุณข้อมูลกันด้วยนะเพื่อนๆนะถือว่า Bitcoin Velocity ต่ำเตี้ยและดินที่สุดในรอบ สองถึงสาม ปีเลยนะประกอบกับถ้าเราดู อาร์ เอส ไอ ในขณะนี้อย่างที่ผมได้เคยบอกไปใน สองถึงสาม คลิปที่แล้วนะฮะว่า Bitcoin ก็มีแรงเทขายหรือว่าเทยับยับเลยนะเพื่อนๆจน oversold อย่างหนักนะครับต่ำเตี้ยและดินมากกว่ายุค เอฟ ที เอ็กซ์ เสียอีกนะเพื่อนๆนะในขณะนี้แรงเทขายหนักกว่าช่วง เอฟ ที เอ็กซ์ อ่ะไม่อยากจะคิดเลยนะครับแต่ถ้าเราดูราคายก low ยก low ขึ้นมาอยู่พอสมควรเนาะแต่ อาร์ เอส ไอ หรือว่า Oscillator เนี่ยมันลงมาทำ low ใหม่นะครับก็ถือว่าเกิด bullish divergence หล่อๆในตอนนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะพัมหรือว่าจะเด้ง ได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าถ้าใครดู Crypto Dog ก็คงจะเป็น Bitcoin สายกระทิงต้องไหมครับนะก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ bullish อยู่อย่างเสมอนะครับในตอนนี้นะรวมถึงถ้าเราดูในชาร์ตหนึ่ง day นะครับเพื่อนๆนะอย่างที่บอกนะฮะว่า Bitcoin ก็ทำในเรื่องของตัว Hidden Bullish Divergence ไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ low ใหม่เนาะแต่ราคาเนี่ยยกก้นขึ้นเพื่อนๆนะหรือว่าไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นั่นเองนะครับก็เกิด Pattern Hidden Bullish Divergence นั่นเองนะครับก็ขอให้ Pattern นี้มัน play out ออกมาสวยๆในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็พักยกก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีแท่งแดง สิบแปด เมตรลงมานะครับนะขอพักยกแล้วก็สัปดาห์หน้าขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับสำหรับชาวคริปโตเนาะเพราะว่าราคาบิตคอยน์ลงมาเป็นเดือนๆแล้วนะเพื่อนๆนะ sideway down มาเรื่อยๆเลยนะฮะต้องรอดูว่าหลังจากนี้ จะเด้งกลับไปบ้างหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าเพิ่ง นิ่งนอนใจอะไรไปนะครับเพราะว่าผมเห็นข่าวนี้แล้วก็เสียวๆนะเพราะว่าล่าสุดทาง JPMorgan Chase and Co นะครับได้ออกมา prediction นะครับมองว่า Bitcoin ตอนนี้หลุมแล้วเพื่อนนะครับหรือว่า bottom is near นะฮะหรือว่าการเทลงมาเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับถ้าเทียบกับ upside นะ upside ดีกว่าหรือว่า downside ที่ราคาต่ำเตี้ยเล่นขนาดนี้ไม่น่าที่จะมีการเทหรือว่า limited downside นะครับหรือว่าการที่ราคา Bitcoin จะร่วงลงไปมากกว่านี้น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเพื่อนๆนะก็ไม่รู้ว่าออกข่าวมาแบบนี้เพื่อที่จะเทของใส่เราหรือเปล่านะเพื่อนๆนั่นนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นรายใหญ่แล้วกันนะใน Wall Street นะครับก็ เชื่อไม่ได้เพื่อนๆนะพูดกันพูดกันอย่างนี้ดีกว่า เราไม่รู้หรอกว่ามันจะจริงหรือว่าไม่จริงนะครับเพื่อนๆนะไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วยังไงก็ดูกราฟ หา setup เป็นของตัวเอง เข้าก็เข้าด้วยตัวเอง ออกก็ออกด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีใครทำให้เรารวยได้อยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งรายใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าทาง JPMorgan Chase Co บอกว่าเฮ้ยใกล้หลุมแล้วเพื่อน เราก็ไม่ควรที่จะเชื่อนะครับเพื่อนๆนะเราควรที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนะเราไม่สามารถที่จะไปดูข่าวปุ๊บโอ้โหซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งอะไรแบบนั้นได้อยู่แล้วนะยังไงหา trade setup เป็นของตัวเอง หรือว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะ เทรดยังไง หรือว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของกราฟ ก็ลองดูวิดีโอ book ของทาง Crypto Dog กันก็ได้นะครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับขายของกันสักหน่อยนะเพื่อนๆนะถ้าใครยังไม่ได้สั่งซื้อก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครสั่งซื้อไปแล้ว ตอนนี้ผม Update เนื้อหาที่เป็นวิดีโอเอาไปให้แล้วนะครับจะได้ได้รับข้อมูลเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับ bull run ในตอนปีหน้านะครับเพื่อนๆนะปีหน้าจะ halving แล้วนะครับอย่างที่บอกนะเพื่อนๆอีก สองร้อย วันเท่านั้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเพื่อที่จะทำการ support ช่อง Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะที่สนับสนุนกันโดยเสมอมานะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ